ที่เอาผักอันมะเขือไปให้นั่น น่ะเปิดฝาอันหนึ่งไก่ออกมาฮ้อนๆแล้วก็ คายสาดออกมาใต้ต้นไม้ จักหน้อยผักกาดดอกขึ้นนี่ก็เบิ่งเลย
มื้อนี้ คุณยายติ๋วเอาบรรยากาศบ้านๆมาฝาก
สมสวนนะจ้า
ยายติ๋ว
สวนผู้เฒ่าก็จะเป็นประมาณนี้แหละ <laughs> บ่คือสวนวัยรุ่น
ยายติ๋วเอาบรรยากาศบ้านๆอีสานบ้านเฮามาฝากเนาะ สวนผักที่รักของเพิ่น
สวนผักไว้กินกับแจ่วบอง
จะบอกหยังแม่
แจ่วบองแม่เทวา คู่มือนะแซ่บหลาย
มื้อนี้คุณยายติ๋วก็เฮ็ด นึ่งไก่เนาะกินแลง นี่เด้อสิพามาเบิ่งคุณยายติ๋วนึ่งไก่เด้อบัดนี้ หมดผักแล้วเราก็สินึ่งไก่เด้อ นี่ซานเหล้า ซานเหล้าตะแหด
อาหารแลงก็จักเฮ็ดอีหยังกินล่ะ นึ่งไก่เท่านั้นแล
เดี๋ยว้แม่เปิดนึ่งไก่โซ่เลยแม่
วมื้อนี้ อ่านึ่งไก่
ว้าว นึ่งไก่สูตรยายติ๋ว
นึ่งไก่อยู่ใกล้ๆสวนผักธรรมชาติ
นึ่งไก่ข้างสวนผักเนาะ อ่ะ
นี่ให้ได้สุก
พอแค่นี้ก่อนเด้อมื้อนี้เอาบรรยากาศ
ได้อีกก่อน
บ้านๆตอนแลง แล้วก็ชีวิตแต่ละวันของยายติ๋วมาให้เบิ่งเนาะ